อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เบนเผยเหตุผลทำไมไม่อยากเอาเนย์มาร์สลับขั้วกับมาร์ติเนลลี่มาเล่นที่อาร์เซนอล ดาเรนเบนอธิบายว่าเขาทำไมถึงไม่อยากได้เนย์มาร์ซูเปอร์สตาร์ของปารีสแซงต์แชร์แมงมาสลับขั้วกับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ปีกอาร์เซนอล มาร์ติเนลลี่ทำผลงานได้น่าประทับใจกับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ โดยยิงไป 11 ประตูจาก 25 เกมในพรีเมียร์ลีก แม้สถิติดังกล่าวยังเทียบไม่ได้กับเนย์มาร์ที่ทำไป 20 ประตูกับอีก 14 แอสซิสต์จากการลงเล่น 35 นัดในทุกรายการ อย่างไรก็ตามเบนซ์ยืนยันว่าเขาจะไม่แลกตัวกับมาร์ติเนลลี่และเนย์มาร์หากเทียบเฉพาะฟอร์มในปัจจุบัน ตอนนี้ผมอยากได้มาร์ติเนลลี่มากกว่า เพราะเนย์มาร์ต้องพักยาวในฤดูกาลนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ต้องพักยาว ผมก็ชื่นชอบในทีมของเราตอนนี้ ดังนั้นผมจึงขอเป็นมาร์ติเนลลี่ดีกว่า เมื่อคุณดูเกมที่เนย์มาร์ลงไปเล่น เขาเล่นไป 20 17 15 18 22 และ 20 นัด แล้วก็บาดเจ็บอยู่เสมอ ผมรู้ว่าเขาเป็นนักเตะระดับโลก เมื่อผมอยากให้เขาเป็นผู้เล่นเปลี่ยนตัวมากกว่า เขาคงแย่งตัวจริงจากใครไม่ได้ ผมไม่ได้วิจารณ์ความสามารถของเขา พูดตามตรงว่าเขาคือปรากฏการณ์ ความสามารถของเขาน่าทึ่งมาก บางสิ่งที่เขาสามารถทำได้ คือแบบว้าวมาก แต่เขาก็ทำพร้อมกับเป็นภาระอีกเล็กน้อย ดูสิ่งที่ผู้จัดการทีมคนอื่นๆของแปแชร์พูดเกี่ยวกับการทำงานร่วมกับเขาสิ เขาทำให้มันยากอย่างไม่น่าเชื่อ มิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชอาร์เซนอลยืนยันไม่สนใจข่าวลือกับเรอัลมาดริดและจะไม่เสียสมาธิในการคุมทีมเดอะกันเนอร์ไปให้ถึงเป้าหมายซีซั่นนี้ ชื่อของมิเกล อาร์เตต้าถูกจับโยงใยกับเรอัลมาดริด หลังจากคาร์โล อันเชลอตติเทรนเนอร์ชาวอิตาเลียนมีความกดดันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากสถานการณ์ในลาลิก้าที่ตามหลังจากฝูงบาร์เซโลนาห่างออกไปเป็น 9 คะแนนแล้ว ขณะที่เหลืออีก 14 เกมสุดท้ายของฤดูกาล ขณะเดียวกันอาร์เตต้าก็ขยับเข้าใกล้ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ นั่นคือแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ จากสถานการณ์ปัจจุบันที่ทำแต้มนำหน้าแมนซิตี้ 5 คะแนนหลังจากผ่าน 26 เกมเท่ากัน จึงไม่น่าแปลกใจอะไรที่โค้ชหนุ่มชาวสเปนวัย 40 จะตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากเรอัลมาดริด ระหว่างการแถลงความพร้อมก่อนศึกยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกที่จะออกไปเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนวันพฤหัสนี้ อาร์เตต้าจึงถูกตั้งคำถามถึงประเด็นดังกล่าวว่า สิ่งที่ถูกเขียนเป็นเรื่องที่ผู้จัดการทีมหรือนักเตะไม่สามารถควบคุมได้ แต่ผม สามารถบอกได้คือผมมีสมาธิอย่างเต็มที่กับสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ ผมมีความภาคภูมิใจอย่างมากและยินดีกับงานที่ผมกำลังทำให้กับสโมสรแห่งนี้ มิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชอาร์เซนอลเปิดเผยว่ามีโอกาสปรับความเข้าใจกับคีแรน เทียร์นี่เกี่ยวกับบทบาทและแผนงานในอนาคตเป็นที่เรียบร้อย เชื่อว่าทุกอย่างจะราบรื่นไปจนสิ้นฤดูกาล 2022 ถึง 2023 กองหลังวัยเบญจเพสกลายเป็นสำรองถาวรตั้งแต่การมาถึงของอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโกเมื่อตลาดซัมเมอร์ที่แล้ว นำมาซึ่งความกระแสสนใจจากนิวคาสเซิลที่อยากกระชากแข้งดีกรีทีมชาติสกอตแลนด์ไปเล่นยังถิ่นเซนต์เจมส์พาร์ค อย่างไรก็ตามอาร์เตต้าชี้แจงแผนงานให้กับอดีตแข้งเซลติกได้ทราบ รวมถึงเหตุผลที่ยังไม่สามารถส่งแข่งทันที ซึ่งเจ้าตัวก็เข้าใจพร้อมอดทนรอโอกาสอย่างเต็มที่เช่นกัน ออกมาดีมากๆเราหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและเรามีจุดยืนที่เหมือนกันหมด เขาทราบบทบาทตัวเองอย่างสมัยที่ผมมาคุมอาร์เซนอลแรกๆหมอนั่นรับโอกาสมากบางทีอาจมากกว่านักเตะคนอื่น รวมถึงที่ที่เราเล่นกันมาก่อนหน้านี้3 ปี หมอนั่นเข้าใจสถานการณ์และจำเป็นจะต้องเผชิญกับความท้าทายในสถานการณ์ลำบากดังกล่าว คีแลนลงเล่นไป 26 เกมทุกรายการ ทำไป 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์แต่ยืนระยะครบ 90 นาทีมา 2 เกมแล้ว